ประกันชีวิตมีไหม
ไม่มีเลย ผมเป็นคนไม่ซื้อประกันเลย นอกจากประกันภัยรถยนต์
คือไม่เคยมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ไม่เคยมีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่เคยซื้อ
ที่พ่อแม่ซื้อให้ไหม ไม่มีด้วย
พ่อแม่ก็ไม่มีประกันด้วย
เหรอก็คือเพราะว่าเรามีมากพอ
ครับ มีมากพอแต่สมัยก่อนตอนที่พ่อจนๆอยู่อ่ะพ่อทำประกันชีวิต
โอเค
ให้พูดยังไงให้พูดว่าถ้าพี่อยู่ในช่วงทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวมีความเสี่ยงที่มันจะเกิดเหตุแล้วมันจะไม่ดีและพี่ ยังมีคนที่พี่ต้องรับผิดชอบเช่น พี่ทำงานเมียเป็นแม่บ้านมีลูกเล็กๆและพี่เป็นหนึ่งกำลังของครอบครัวอันนี้เห็นด้วยควรจะมีประกันถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ลูกเมียพี่ไม่ลำบากแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะบริษัทประกันก็ทำมาเพื่อหากำไรเหมือนกันไม่ใช่ว่าทุกประกันจะเขาไม่ช่วยยูขนาดนั้นหรอก เขาก็ไม่อยากให้เขา เอางี้พี่ พูดแล้วมันจะเดี๋ยวเขาจะเกลียดบริษัทก็คือบริษัทมันไม่ใช่มูลนิธิประกันภัยพี่บริษัทเนี่ย เขาก็จะมีวิธีที่ทำยังไงให้เขาจ่ายน้อยที่สุดอะ พี่เห็นด้วยป่ะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วยใช่ก็เป็นบริษัทไงเขาต้องทำธุรกิจนะ
เขาไม่จ่ายพี่แบบหูตูบหรอกเขาก็ทำหาเรื่องให้พี่จ่ายพี่น้อยสุดอะ
แต่ถ้าคน 99% ที่ดูอยู่
ถ้าคุณรวยแล้วคุณไม่ต้องมีก็ได้แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณมีภาระแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณ กลัวคนข้างหลังลำบากก็มีติดไว้หน่อยก็ดี